เผ็ดอร่อยถึงใจ ถูกหลักอนามัยต้องน้ำพริก ASTV ตราเจ๊เฮียง
พบกับบทสัมภาษณ์พิเศษ นิชา หิรัญบูรณะ ธุวธรรม ภรรยาพลเอกร่มเกล้า กับรายงานการค้นหาความจริงของคอป.และกรรมาธิการวุฒิสภา ซึ่งมีอีกหลายสิ่งที่ต้องตามต่อค่ะ ค่ะ จะเรียนถามคุณนิชานะคะ เกี่ยวกับรายงานผลการค้นหาความจริงของคณะกรรมการทั้งสองชุดที่ออกมาแล้ว
ค่ะ
คือของคอป.และก็ของชุดวุฒิสภาที่มีคุณสมชายแสวงการเป็นประธาน เท่าที่คุณนิชาได้ดูได้เห็นเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ตรงกับที่เราได้คาดหมายไว้
ค่ะ
หรือเราได้รับรู้มาก่อนหน้านี้อย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ในส่วนของรายงานของคอป.ของ คณะของอาจารย์คณิตซึ่งคุณสมชายหอมละออเป็นประธานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่า ข้อดีก็คือว่า ก็ดีใจที่มันมีรายงานแบบนี้ออกมานะคะเพราะว่าตัวเอง
ค่ะ
คิดว่าขั้นตอนในการปรองดองเนี่ยมันต้องเริ่มต้นด้วยการค้นหาข้อเท็จจริงเป็นลำดับแรกเพราะฉะนั้นก็รอคอยรายงานที่จะออกมาซึ่ง
ความจริงก่อน ค่ะ
ก็มีของคณะกรรมการสิทธิ์อีกอันหนึ่งที่รออยู่แล้วก็พอชุดนี้ออกมาเนี่ยสิ่งแรกก็รู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมันเป็นบันไดขั้นที่1ที่จะก้าวไปสู่บันไดขั้นที่2
ใช่
3ต่อไป แต่ว่าด้วยข้อจำกัดในการทำงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยเนื้อหาในข้อมูลอาจจะยังไม่ลึก
ยังไม่ลึกพอ
มากเท่าที่ตัวเองคาดหวังไว้แต่ในแง่ของกระบวนการเนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สังคมจะมาเริ่มต้น คุยกันด้วยเหตุผลข้อเท็จจริงเอาข้อเท็จจริงมาวางแล้วก็โต้แย้งกันด้วยหลักฐานที่ตนมี
ค้นหาความจริง ค่ะ ค่ะ
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ไปตาม
ข้อมูล
รายงานนี้
รายงาน
ข้อมูลนี้
ค่ะ
สิ่งที่ดีอีกอันจากรายงานนี้ก็คือว่าสังคมจะได้เห็นภาพของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเรียงลำดับเหตุการณ์อย่างเป็นระบบ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์มาซึ่งจะทำให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของพฤติกรรมแล้วก็ได้เห็นพฤติกรรมในภาพรวม ได้ชัดเจนมากขึ้นมากกว่าที่จะดูเป็นเฉพาะเหตุการณ์พอรายงานออกมาแล้วมันมีประเด็นที่โต้แย้งกันในสังคมเนี่ย อาจจะต้องหยิบคอป.อาจจะต้องอธิบายว่าทำไมคอป.ถึงเชื่อเช่นนั้นจาก หลักฐานพยานที่คอป.มีอยู่ก็ยัง
โดยเฉพาะเรื่องชายชุดดำที่ออกมาในช่วงวันที่
ค่ะ
10 เมษายน
ค่ะ
ที่มีผลแล้วก็ โยงใยกับการฆ่าพลเอกร่มเกล้า
ค่ะ ก็กลายเป็นว่าประเด็นชายชุดดำกลายเป็นประเด็นสำคัญรายงานฉบับนี้
ใช่ ค่ะ
ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยยังคิดว่า สังคมเราน่าจะก้าวผ่านไปแล้วที่จะเถียงกันว่ามีชายชุดดำหรือไม่
ใช่ค่ะใช่
แต่มันควรจะมาช่วยกันหาว่าแล้วชายชุดดำคือใครมากกว่า
คือใครและใครอยู่เบื้องหลัง
ค่ะและใครอยู่เบื้องหลังค่ะ
เพราะไม่ใช่ชายชุดดำอยู่ๆจะมาทำเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคือตรงนี้คือคำถามที่สำคัญที่สุด
ค่ะ ใช่นี่คือสิ่งที่คาดหวังว่าจะได้เห็นจากรายงานฉบับนี้ว่าชายชุดดำคือใครใครอยู่เบื้องหลังผู้สนับสนุนคือใครตามที่รายงานได้บอกเอาไว้
ค่ะ
คร่าวๆเนี่ยนะคะแต่อย่างไรก็ตามเราก็คือเรายังมีโอกาสที่จะเติมข้อมูลเหล่านี้สังคมยังมีโอกาสที่จะได้เติมข้อเท็จจริงให้มันสมบูรณ์มากขึ้นแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของการคุยกันด้วยเหตุผลด้วยหลักฐานไม่ใช่ด้วยอคติความเชื่อแล้วก็การเอาชนะโดย
ค่ะ
ไม่มีพยานหลักฐานสนับสนุน
อืม ค่ะ
ค่ะ
น่าจะต้องค้นหาให้ถึงสุดๆว่าใครอยู่เบื้องหลังจริงๆ
ใช่เพราะนั่นคือเป้าหมายที่เรา
แล้วก็ไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลใด
อยากที่จะให้ผู้กระทำความผิดมีความสำนึกและสังคมให้อภัยมันก็ต้องหาคนที่
ๆค่ะ กระทำผิด
ทำความผิดนั้นและคนทำความผิดนั้นก็ต้องสำนึกกับสังคมจริงๆว่าจะไม่ทำความผิด ทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์จนทำให้เกิดความสูญเสียยิ่งใหญ่แบบนี้อีก
และก็ควรได้รับโทษด้วยใช่ไหมคะตามกระบินเมือง
ก็ ถ้าเป็นกฎหมายอาญาคนทำผิดกฎหมายอาญาก็ควรที่จะ ก็คือตอนแรกที่ถามว่า อภัยได้ไหมคือจริงๆอย่างที่บอกว่า
อืม
ในความเป็นศาสนาพุทธของเราเนี่ย
ค่ะ
เราเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้น
อืม
วันแรกที่พี่ร่มเกล้าเสียเนี่ยเราก็เชื่อว่ากฎหมายก็จะดำเนินการและกฎแห่งกรรมก็จะทำหน้าที่ของกฎแห่งกรรมเอง
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือต้องหาคนทำผิดให้เจอก่อน
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคนทำผิดเนี่ยเขาน่าจะรู้ตัวแล้วเพียงแต่ว่าอำนาจที่มีอยู่ขณะนี้ทำให้เขาเนี่ยเปิดเผยไม่ได้ มันก็เลยทำให้เหมือนยังดำมืดอยู่ แต่ในชุดของคุณสมชายแสวงการเท่าที่ดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างในส่วนของวุฒิสภา
ค่ะ ก็ต้องเรียนว่าของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภาเนี่ยเกิดจากที่ หลังจากที่ พี่ร่มเกล้าเสียได้สักปีหนึ่งเนี่ยนะคะในช่วงปีแรกเราก็ต้องเรียกว่าให้เกียรติแล้วก็
ค่ะ
เคารพในการทำงานของหน่วยงานรัฐที่ทำหน้าที่เรื่องนี้แต่ว่าหลังจากที่ทิศทางคดีพี่ร่มเกล้าเท่าที่เป็นข่าวปรากฏเนี่ยทิศทางมันค่อนข้างเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็ไปในทางที่เข้าใจยาก
อืม ค่ะ
แล้วเราก็เรียนตรงๆว่าเกิดความ ไม่เชื่อมั่น
อืม
ใน การดำเนินการของหน่วยงานรัฐที่ทำหน้าที่ด้านยุติธรรมเพราะหน่วยงานรัฐ
ของรัฐ อืม อ่า
เป็น เรียกว่าก็เป็นคู่กรณีของเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยนะคะก็เลยไปทำเรื่องถึงคณะกรรมการสิทธิ์ของวุฒิสภาของคุณสมชายแสวงการเป็นประธานด้วยความเชื่อมั่นว่า
เข้าใจ วุฒิสภา
อำนาจนิติบัญญัติเนี่ยไม่สามารถจะถูกแทรกแซงจากอำนาจของฝ่ายบริหารได้
อืม
ก็เลย ขอให้คณะกรรมการสิทธิของคุณสมชายช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกทางหนึ่ง
อืม
ในระหว่างนั้น ซึ่งก็ได้รับความมั่นใจเพราะว่าทีมงานของคุณสมชายเนี่ยก็มีทั้งผู้เชี่ยวชาญ หลากหลายด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ด้านวัตถุระเบิดแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านซึ่งก็มีความตั้งใจที่จะ
ค่ะ อืม อืม
ค้นหาข้อเท็จจริงกับเหตุการณ์นี้จริงๆขณะนี้ก็ยังไม่ได้ปรากฏข้อสรุปแต่จากการทำงานเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือว่าคณะกรรมการให้โอกาสเหยื่อสิทธิที่จะได้รู้ความจริง
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งสิทธิในการที่จะ ผู้ได้รับผลกระทบคือเหยื่ออย่างเราที่จะได้รับรู้ ความเป็นไปของคดีหรือว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เรายังมีโอกาสที่จะได้รับทราบบ้างแล้วมันจริงๆมันก็เป็นการเยียวยาความรู้สึกเราแล้วทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ได้ทางหนึ่ง
อืม
แต่ว่าสิทธิเนี้ย DSI ไม่เคยให้เราคือ
ไม่มี ไม่เคยให้
เราไม่เคยได้รับทราบข้อเท็จจริงหรืออะไรจาก DSI ก็ได้รับทราบตามที่เป็นข่าวแล้วทุกครั้งที่เกิดคำถามเราก็ไม่เคยได้รับคำอธิบาย
อืม อืม
ก็เลยมีความมั่นใจว่า คณะกรรมการสิทธิ์ของวุฒิสภาเนี่ยจะช่วย ตรวจสอบข้อเท็จจริง ได้ ให้ความเชื่อมั่นได้อีกได้ความเป็นธรรมค่ะใช่
เป็นธรรมมาก มากกว่า ค่ะ
ค่ะ
และยิ่งตอนนี้ DSI เปลี่ยนไปไม่เหมือนก่อน ข้อมูลก็บิดเบือนไปไม่เป็นไปตาม ที่รายงานครั้งแรกที่ทำข่าวตั้งครั้งแรกตั้งแต่สมัยแรกๆนะคะช่วงนั้นที่รัฐบาลอภิสิทธิ์ยังมีอำนาจอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การสอบของ DSI ก็เป็นที่ค่อนข้างเชื่อถือได้
ค่ะ
แต่ณวันนี้มันไม่เหมือนเดิมมันเปลี่ยนไปรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็คดีพี่ร่มเกล้านี่ชัดเจนก็คือครั้งแรกที่บอกว่าเสียชีวิตจากการกระทำของนปช.
ใช่ไหมคะ อ่าใช่
เป็นการแถลงอย่างเป็นทางการของอธิบดี
ค่ะ
DSI นะคะ
ใช่
แล้วต่อมาก็เปลี่ยนเป็น เสียชีวิตจากชายชุดดำ
ค่ะ
แล้วพอต้นปี55บอกว่าไม่สามารถระบุตัวผู้กระทำความผิดได้ตรงนี้แหละค่ะถึงเป็นจุดที่ทำให้ไปหาคณะกรรมการสิทธิ์ของวุฒิสภา
ผิดได้ อ่า อ๋อนั่นเองนะคะเราพยายามบิดเบือนว่าไม่มีชายชุดดำอีกด้วย
ค่ะ
จนกระทั่ง <laughs> สังคมก็พยายามยืนยันหลายจุดแล้วว่า มีชายชุดดำมีจริงเอาหลักฐานมายืนยันเหตุผลมายืนยันภาพถ่ายก็มีพอบิดเบือนไม่ได้ตอนนี้กำลังพยายามสร้างนิยายว่า ชายชุดดำเป็นทหาร บอกว่าเห็นชายชุดดำเข้าไปในหน่วยทหารรอบราบ11อีกคุณนิชารู้สึกไหมคะว่าเขา พยายามหาโจทย์เพื่อให้เห็นว่าทหารเป็นคนยิงทหารกันเองคล้ายๆอย่างนั้น
คือจะเป็นใคร ชายชุดดำจะเป็นใครเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือดิฉันใช้คำว่าอาจจะมือที่3ก็ได้คือในเหตุการณ์นั้นเนี่ยเอาคดีพี่ร่มเกล้านี่ชัดเจนว่าเป็นการเผชิญหน้าระหว่างทหารกับกลุ่มผู้ร่วมชุมนุมนปช.
ค่ะ อ่าค่ะ อ่า ค่ะ
มันเป็นการเผชิญหน้าระหว่างสองฝ่าย
ค่ะ
ถ้ากลุ่มผู้ร่วมชุมนุมนปช.บอกว่าไม่ได้ทำให้พลเอกร่มเกล้าเสียชีวิต
อืม อืม
ก็จะต้องเป็นมือที่ 3และมือที่3นั้นเป็นใคร
อืม เป็นใครล่ะ
ถ้ามือที่3ไม่มีมันก็กลับมาว่า
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็คือกลุ่มที่เผชิญหน้าอยู่เป็นคนทำหรือ
ก็ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เผชิญหน้าอยู่คือนปช.บอกไม่ได้ทำ มันก็ต้องมีมือที่3ซึ่งมือที่3จะเป็นใครก็ตามจะบอกว่าเป็นทหารมีสมมติฐานบางคนบอกว่าเป็นทหารทำกันเองดิฉันถือว่าเขาไม่ใช่ทหารเพราะเขาไม่ใช่ทหารที่ได้รับคำสั่งไปปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ อ่าใช่
เหมือนเจ้าหน้าที่ทหาร
อ่า
พี่ร่มเกล้าไปปฏิบัติหน้าที่
ใช่ ค่ะใช่
ดิฉันไม่เรียกว่าเขาเป็นทหารเขาคือปัจเจกบุคคลคนหนึ่ง
นั้นเป็นไปไม่ได้ เขาคือศัตรูด้วยซ้ำไปที่ทำร้ายประชาชน
ซึ่ง ค่ะซึ่งด้วย
แล้วก็ทำร้ายทหารที่ปฏิบัติหน้าที่
เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นใครก็ตามเขาก็คือชายชุดดำที่เป็น
ค่ะ เป็นเครื่องมือ
มาทำร้ายทหาร
เป็นเครื่องมือของกลุ่มผู้สูญเสียอำนาจพี่ใช้คำว่าอย่างนี้น่าจะถูกต้องไหมคะกลุ่มผู้สูญเสียอำนาจใช้ชายชุดดำเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะมาอย่างผลสอบของคุณสมชายแสวงการเนี่ยชัดเจนเขาระบุว่าเป็นกลุ่มของผู้ที่พยายามที่จะทำให้เกิดการปะทะกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกิด ชนวนรุนแรงให้สองฝ่ายปะทะกันเป็นผู้เหมือนกับผู้เป็นแมนมาสเตอร์มีคนที่วางแผนไว้ล่วงหน้า
ค่ะ
อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
อันนี้ระบุชัดเจนคุณสมชายแสวงการ
ค่ะ
ไม่ทราบคุณนิชาได้ทราบเรื่องนี้บ้างไหมได้
ของคุณสมชายแสวงการ
ดูอะไร ค่ะ
ยังไม่ได้ให้ข้อสรุปแต่ว่าเพียงแต่เชิญ
อ่า
ผู้เกี่ยวข้องต่างๆไปให้ข้อเท็จจริงเป็นระยะระยะแต่ยังไม่เห็นข้อสรุป
อืม ค่ะ อืม
ก็ได้ติดตามในรายการ
ลึก ค่ะ
คราวที่แล้วเนี่ยค่ะที่คุณสมชายให้สัมภาษณ์
ค่ะก็ตอนที่สองนี่รู้สึก เท่าที่ฟังสัมภาษณ์คือเขาจะระบุชัดเจนว่าเป็นการมีการวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้า คนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเป็นคนวางแผนทั้งหมดเพื่อที่จะให้เกิดการปะทะกันเกิดความรุนแรงเพื่อก่อให้เกิดผลประโยชน์กับกลุ่มที่กำลังสร้างสถานการณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆอย่างนั้นทำนองนั้น
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ระบุว่าใครอยู่เบื้องหลังแต่พรรคประชาธิปัตย์ออกมาชัดเจนระบุว่าคุณทักษิณอยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
อันนี้เขาก็ออกมา ท้าให้ทักษิณมาฟ้องแล้วก็ยินดีมาสู้กันในศาล คุณนิชารู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยโอเคไหมถ้าหากคุณคิดว่าคุณบริสุทธิ์คุณจะมาฟ้องก็มาสู้กันในศาลความจริงจะได้เปิดเผย
ค่ะ คือคิดว่าถ้าอยากให้สังคมไทยอยู่เป็นสังคมแห่งความจริงไม่ใช่เป็นความเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างที่เป็นสมมติฐานที่ใครคิดว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องออกมาพูดคุยกันด้วยพยานหลักฐาน
ใช่
แต่ว่าอย่างกรณีที่บอกว่าสงสัยว่าDSI ที่ผ่านมาทำไมทิศทางคดีมันเปลี่ยนเนี่ย
อ่า
ก็คิดว่า ก็ต้องให้โอกาสเราที่จะสงสัยที่จะถาม
ใช่
การถามไม่ได้แสดงให้เห็นว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือว่าผลักไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่งมันจะยิ่งทำให้สังคมเกิดความการ
อืม
แตกแยกกันมากขึ้นอีกแต่ถ้าคุณใจกว้างว่า
อืม
มันมีคำถามซึ่งต้องการคำอธิบายก็ออกมาอธิบาย
อืม
ออกมาแสดงความจริงใจที่จะอธิบายด้วยหลักฐานต่างๆที่คุณมี
อืม อืม
มันก็จะคลี่คลายความสงสัยนั้นได้แต่ว่า ถ้าหากว่ายังโต้แย้งกันด้วยความรู้สึกความเชื่อด้วยอารมณ์ โดยที่ไม่มีพยานหลักฐานมาคุยกันเนี่ยเกรงว่ามันจะเดินไปสู่ความขัดแย้งเผชิญหน้าขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม เพราะจริงๆแล้วพี่ยังเชื่อว่าความจริงมันก็ยังเป็นความจริงไม่มีใครที่จะไปบิดเบือนได้
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะคะแม้ว่าคุณจะมีอำนาจ
ค่ะ
ล้นฟ้าขนาดไหนในขณะนี้
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
กรรมมันก็มีจริงด้วย
ค่ะ
ผลกรรมที่ทำมา รอคณะกรรมการชุดสอบสวนของอาจารย์อมราพงษาพิษ
ค่ะก็ยังรออีกคณะหนึ่งค่ะ
กรรมการสิทธิ์ อีกชุดหนึ่ง
ค่ะ
ที่จะออกมายืนยันในเรื่องนี้
ค่ะก็จริงๆคิดว่าเป็นเรื่องดีที่สังคมจะช่วยกันตรวจสอบในขณะที่รายงานคป.เนี่ยข้อเท็จจริงอาจจะยังไม่สมบูรณ์แต่เป็นหน้าที่ของสังคมทุกส่วนที่เราจะช่วยกัน
ใช่ไหมคะ ค่ะ
เติมเต็มข้อมูลให้มันสมบูรณ์เพราะฉะนั้นยิ่งมีรายงานมากก็คิดว่าก็ยิ่งเป็นผลดีและยิ่ง
อืม
ประชาชนอย่างพวกเราหรือสื่อมวลชนจะช่วยกัน ให้พยานหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ย ดิฉันคิดว่าประชาชนวันนี้เนี่ยตัดสินใจได้เองว่าอะไรถูกอะไรผิด
ครั้งแรกๆยังทำใจไม่ได้ใช่ไหมคะช่วงที่พลเอกร่มเกล้าเสียตอนนั้นที่คุณนิชา ตก อยู่ในอารมณ์ที่รับไม่ได้เลยใช่ไหมคะไม่คิดถึงว่าจะเกิดอย่างนี้
ถามว่าทำใจได้ไหมจนถึงวันนี้ก็ยัง
ทำใจไม่ได้
ทำใจไม่ได้ก็ยังคิดถึงพี่เขาตลอดเวลาก็ยังคิดว่า
พี่เขายังอยู่
บางทีก็ยังเหมือนหลอกตัวเองว่าพี่เขายังอยู่
เขายังอยู่ที่นี่
ทุกวันนี้อยู่ได้เหมือนกับเขายังอยู่
เขายังอยู่
รู้สึกว่าเขายังอยู่กับเรา
จากรายงานของคุณสมชายแสวงการที่เปิดเผยออกมา ก็รู้ได้ด้วย เซนส์ของนักข่าวนะคะที่มีความรู้สึกว่ามันมีการวางแผนเพื่อที่จะสังหารพลเอกร่มเกล้ากันทีเดียว คล้ายๆอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
เพื่อคุณพลเอกร่มเกล้าเหมือนกับเป็นเป้าหมายที่เขาวางไว้ รู้สึกอย่างนั้นนะคะแล้วก็เขาก็วางแผนมาอย่างดีแล้วก็ทำให้การ กรณีทั้งการตายพลเอกร่มเกล้าและก็การตายของนักข่าวญี่ปุ่น จะเป็น สัญลักษณ์ที่กระพือเรื่องนี้ให้เกิดความรุนแรงขึ้น รู้สึกอย่างนั้นนะคะอันนี้ในการทำข่าว
คือในรายงานคป.เองก็
ค่ะ
ระบุว่ามีการเตรียมการก็ค่อนข้างชัดเจนหลายฝ่ายก็
ใช่ไหม
หลักฐานที่มีอยู่จากภาพปรากฏหรืออะไรก็ตามก็แสดงให้เห็นว่า
ค่ะ
มีการเตรียมการ ค่ะ
ทหารเลยกลายเป็นเหยื่อเหมือนกับวางแผนไว้เพื่อให้ทหารเข้าไป killing zone คุณสมชายใช้คำว่า killing zone เป็น killing zone ที่เขาตั้งใจที่จะบล็อกทหารไว้แล้วก็ฆ่าทหารให้เห็นว่าความรุนแรงบ้านเมืองรุนแรงถึงขนาดนี้แล้วเขาคิดเตรียมที่จะเผาเมืองแล้วก็ไฟดับทั้งเมืองเลยแต่บังเอิญคนที่ทำเนี่ยยังไม่มีความชำนาญพอก็เลยไฟไม่ดับ อันนี้ถึงขนาดที่คุณสมชายเปิดเผยแบบนั้นนะคะแต่ยังไม่แน่ใจว่าตอนนั้นรายงานฉบับตอนที่2นี้ได้ออกน่าจะออกแล้วทีนี้ก็เลยเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
ฟังจากรายงานของวุฒิสภาแล้วก็รายงานของคอป.แล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะสอดคล้องกัน
ค่ะ
มีแตกต่างกันบ้างนิดหน่อย
แต่ มีในรายงานคป.ก็มีอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดอาจจะพูดแทนครอบครัวคนเป็นทหารหรือเจ้าหน้าที่ทหารก็ได้ว่า สิทธิพื้นฐานของคนเป็นทหารคนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็ควรจะได้รับการคุ้มครองด้วยเช่นกัน ในรายงานจะเอ่ยถึงสิทธิของผู้ชุมนุม
ค่ะ
ซึ่งจะต้องได้รับการคุ้มครอง
ใช่
เอ่ยถึงจริงๆแล้วข้อเสนอแนะเนี่ยมีหลายส่วนข้อเสนอแนะซึ่งคาดหวังว่ารัฐบาลจะหยิบไปดำเนินการอะไรเพื่อป้องกันความสูญเสียเกิดขึ้นอีกนะคะแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่เห็นใครทำอะไรกับสิ่งนี้ แต่ว่า มีส่วนที่พูดถึงผู้ชุมนุมว่าผู้ชุมนุมเองก็ต้องใช้สิทธิ์ในขอบเขตซึ่งไม่ ล่วงละเมิดต่อชีวิตทรัพย์สินของผู้อื่นอยู่ในกรอบกฎหมายที่กำหนด
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่รายงานนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่นักและอยากจะพูดถึงก็คือสิทธิของเจ้าหน้าที่เองที่จะปกป้องชีวิต
ของตัวเอง
ของตัวเองณวันนั้นวันที่
ค่ะ
10 เมษายนเนี่ยเจ้าหน้าที่ทหารที่ได้รับคำสั่งไปปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ใช้อาวุธ
ค่ะ
น้องๆทหารที่อยู่ในแถวหน้าหลายคนที่บาดเจ็บถูกส่งไปโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยก็บอกว่าตัวเองยืนนิ่งให้โดนทำร้ายเพราะได้รับคำสั่งไม่ให้ใช้อาวุธ
อืม
ตนก็ยืนนิ่งแล้วก็ปล่อยให้ถูกทำร้าย
ถูกยิง อืม
ค่ะ
ค่ะ
ดิฉันคิดว่าอันนี้ ทหารเองก็คือคนธรรมดาซึ่งน่าจะมีสิทธิในการ
อืม คุ้มครองตัวเอง
ได้รับการคุ้มครองชีวิตแล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามใช้อาวุธที่ร้ายแรงมา แล้วเจ้าหน้าที่ทหารจะทำอย่างไร
อืม
อันนี้ยังไม่รวมถึงสิทธิในการที่จะได้รับการ ในการลำเลียงผู้บาดเจ็บไปสู่โรงพยาบาลแล้วถูก
อืม ทุบตี
สกัด
สกัดทุบตี
โดยกลุ่มผู้ร่วมชุมนุมอันนี้ชัดเจนไม่ใช่ชายชุดดำ
ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ
ค่ะแต่เป็นกลุ่มผู้ร่วมชุมนุมตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวว่าสำนึกทางศีลธรรมสำนึกศีลธรรม หายไปไหน
อืม
คือจะทะเลาะกันอย่างไรก็ตามแต่ว่าความเป็นคนไทยหรือว่ากรอบแห่งศีลธรรมเนี่ยหายไปไหน
อืม
กฎสากลในการที่จะลำเลียงผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลตรงนี้เนี่ยค่ะก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในการ สิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษยชนเหมือนกัน
อืม
ทหารจำนวนมาก ก็เคยคิดว่าเคสพี่ร่มเกล้ากว่าจะถึงโรงพยาบาลเนี่ย2 ชั่วโมงกว่า
2 ชั่วโมงกว่า
ค่ะ ถ้าเขาถึงโรงพยาบาลเร็วกว่านั้นเนี่ย
ก็อาจจะไม่เสียชีวิต
จะมีโอกาสที่จะมีพี่เขา อยู่ในวันนี้ไหมถ้าเขาไม่โดนสกัด ในวันนั้นอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากเรียกร้องในส่วนของสิทธิ ขั้นพื้นฐานในการรักษาชีวิตของเจ้าหน้าที่รัฐเหมือนกัน เจ้าหน้าที่ทหารที่เสียชีวิตรายอื่นๆเนี่ยค่ะก็บอกว่า สภาพศพที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
คือถูกทุบตีมีความบอบช้ำอะไรเนี่ยค่ะมันก็เป็นสิ่งที่สะเทือนใจกับครอบครัวคือลำพังแค่
ทุบตี ใช่
ถูกยิง เราก็กลัวแล้วว่าสามีเราจะเจ็บ
ค่ะ
แต่ว่า น้องๆภรรยาทหารที่เสียชีวิตรายอื่นเนี่ยก็บอกว่าภาพที่เห็นสามีที่โรงพยาบาลเนี่ย ถูกรุมทุบตีเนี่ยค่ะแทบจะจำหน้าสามีไม่ได้ที่สำคัญคือมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกใช่ไหม
จำหน้าไม่ได้ ใช่
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็คนที่กระทำยังไม่มีความสำนึกเลยว่าได้กระทำผิดยังเหิมเกริมแล้วนึกว่าทำถูก
คือบางที่ผ่านมาก็มี สังคมบางส่วนที่เรียกร้องว่าสังคมไทยต้องมีการให้อภัยก็บอกว่า ให้อภัยได้แต่ว่าคนที่ทำผิดต้องรู้ต้องสำนึก
ต้องสำนึก
ว่าตัวเองทำผิดและจะไม่ทำอีกผิดอีก
อืม อืม
ในเคสต่างชาติที่นักวิชาการต่างๆหยิบยกมาเนี่ยเขาก็ต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการนั้นก่อนการค้นหาข้อเท็จจริงการ สำนึกผิดก่อนมันถึงจะข้ามไปถึงการให้อภัยค่ะ
ผิด ปลองดอง ที่พยายามที่จะ
แต่บ้านเรามันยัง ไม่ผ่านขั้นนั้น
ใช่ พยายามที่จะลบเทปออก แล้วก็พยายามเรียกหาให้ทุกคนปลองดองแล้วก็ลบล้างความผิดต่างๆที่กระทำมาทั้งหมดรับไม่ได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างนี้ แล้วอีกหน่อยก็เกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นอีกใช่ไหมที่เป็นห่วงกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เลยถามว่าตอนที่พลเอกร่มเกล้าเสียชีวิตใหม่ๆได้มาเข้าฝันอะไรบ้างไหม
อืม คือถ้าฝันถึงก็ฝันบ้างนะคะแต่พี่เขาก็จะมา เหมือนไม่ให้เราห่วงก็จะมาในสภาพที่ ก็ยิ้มครั้งแรกเนี่ยกลัวพี่เขาจะเจ็บพี่เขาก็
ยิ้ม
ยิ้มแล้วก็ถามว่าพี่เจ็บไหม กลัวพี่เขาเจ็บกลัว ที่กลัวมากคือ
คือเขาเจ็บแล้วก็
กลัวเขาเจ็บเพราะจาก จุดที่โดนกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยมัน
ค่ะ
ในสภาพนั้นเขาคงทรมานที่รู้สึกว่า ทำไมเวลาสุดท้ายในชีวิตเวลาที่เขาเจ็บปวดทรมาน เราไม่ได้ไปช่วยเขาเลยถ้าเป็นเราเขาคงไม่ปล่อยเราแบบนี้เขาคงมาช่วยเรานะแต่ทำไมเราอยู่ที่ไหนทำไมเราไม่ไปอยู่ข้างๆเขา ก็กลัวเขาเจ็บ
ค่ะ
เขาก็มาบอกว่าเขาไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เขาก็ยิ้มมาแล้วก็บอกว่าพี่ไม่เจ็บหรอก
พี่ไม่เจ็บหรอกแสดงว่าพี่ให้อภัยทุกคนละ
ค่ะ
<laughs> เนาะ
พี่เขาก็จะเป็นคนแบบนี้คือเขาจะไม่ทำให้เราห่วงกังวลนะคะ
คุณนิชาตอนนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณนิชาอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ราบ11ไปทำงานอยู่ในราบ11ก็คือพี่ร่มเกล้าเนี่ยแหละบอกว่า
และ
บ้านเมืองกำลังคับขัน ไปช่วยได้ก็ไปช่วยบ้านเมืองก่อน จริงๆช่วงนั้นมันเป็นช่วงวันหยุดนะคะแล้วก็เราก็มีแผนการจะไปเที่ยวกันพี่เขาก็บอกว่า ไปเที่ยวไปเมื่อไหร่ก็ได้ บ้านเมืองกำลังคับขัน เรามีคือคนอื่นอาจจะมีข้อจำกัดในการที่จะเดินทางไปราบ11มันก็อันตรายเหมือนกันช่วงนั้นถ้าจำได้มีระเบิดแทบทุกวัน เราก็เสี่ยงคือขับรถจากบ้านไปราบ11ก็เสี่ยงแต่ว่าก็เป็นโอกาสสุดท้ายที่ทำให้เราได้เจอพี่ร่มเกล้าในราบ11ได้ทานข้าวมื้อสุดท้ายด้วยกันในนั้น คืนวันเกิดเหตุก็อยู่ในราบ11นะคะก็คือเป็นวันที่นัดกันว่าเดี๋ยวพี่ทำงานเสร็จเราจะกลับมาทานข้าวเจอกันตอนเย็น
วันนั้นวันที่ 9วันที่ 10 อ๋อ
วันที่ 10 ค่ะ
ตอนกลางวัน
ทานข้าววันสุดท้ายก็คือวันที่9ที่ได้ทานด้วยกันแล้วพอเช้าวันที่10พี่เขาไปทำงานก็บอกว่าเดี๋ยวเย็นมาเจอกันที่ราบ11
ใช่ แล้วพอรู้เหตุการณ์ตอนนั้นตอนกี่ทุ่มคะที่รู้ว่าพลเอกร่มเกล้าติดอยู่ในนั้น
ค่ะ ก็ดูทีวีอะค่ะตอนระเบิดลู
อ๋อ ลูกแรกลง
กแรกลงที่คอกวัวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พี่เขาก็โทรมาบอกพี่ไม่เป็นอะไรเราก็เลยวางใจว่าพี่เขาไม่เป็นอะไร
อ๋อ คิดว่าคงจะไม่โดนแล้วก็อาจจะออกมาทัน
ค่ะ ค่ะเพราะพี่เขาโทรมาเดี๋ยวนั้นเลยพอ ข่าวออกพี่เขาโทรบอกว่าพี่ไม่เป็นอะไรนะ หลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นพี่เขาก็โดนก็ผู้บังคับบัญชาที่อยู่ในตึกอำนวยการราบ11ข้างหน้าก็ให้คนมารับตัวเราไป แล้วก็บอกว่าพี่เขาโดนแต่ ไม่ได้บอกว่าเป็นมากน้อยอะไรแค่ไหนแต่บอกว่า ให้รออยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่ายังนำตัวออกมาจากที่เกิดเหตุไม่ได้
ไม่ได้
แล้วก็ยังไม่ทราบยังสับสนมากว่าอยู่ที่ไหนถูกสกัดออกมาไม่ได้เลย
อืม
ก็เลยให้รออยู่ช่วงที่นั่งรออยู่เนี่ย
ตอนนั้นกี่ทุ่มละ
ก็ตั้งแต่ประมาณ สองทุ่มครึ่ง อะค่ะ
สองทุ่มครึ่ง
กว่าจะไปถึงโรงพยาบาลก็ต้อง สี่ทุ่ม กว่า
สี่ทุ่มกว่าโอ้โห
ค่ะ พอทราบว่าเขาอยู่พระมงกุฎ ก็รีบไปเจอที่พระมงกุฎแต่ตอนนั้นพี่เขาก็
อืม ตอนนั้นพี่ก็ไปแล้ว
หมดสติ ค่ะคือหมดสติไปแล้วไม่ได้พูดคุยกันค่ะตอนแรก
อืมค่ะ
คุณหมอก็ไม่ให้เราเข้าไปเพราะบอกว่า เลือดเยอะมาก
อืม
คือไม่ให้เข้าไปเจอค่ะ
อืม
แต่หลังจากนั้นเขาทำความสะอาดเรียบร้อยคือยืนยันว่ายังไงก็ขอเข้าไปเจอเพราะมั่นใจว่าพี่เขา ถ้าเขาจะไปเขาต้องบอกเราเขาคงไม่จากเราไปโดยเขาไม่บอกเราหรอกยังไงก็ขอเข้าไปเจอ
อืม อืม อืมค่ะ
แต่ว่าเขาก็ไ
ค่ะ
ม่มีสติแล้วก็ไม่ได้คุยกันแล้ว
ไม่ได้คุยกันเลยตอนนั้นเขาจากไปตอนกี่ทุ่มนะคะ
ค่ะ เข้าผ่าตัดค่ะหลังจากนั้นก็เข้าผ่าตัดเลย
อ่า
เราก็มั่นใจว่าเขาต้องรอดระหว่างอยู่ในห้องผ่าตัดแต่ปรากฏว่าออกจากห้องผ่าตัดคือ
อ่า
คุณหมอไม่สามารถจะผ่าตัดได้แล้ว
อืมเพราะมัน
เพราะว่าเสียเลือดไปมาก
อืม
ค่ะ
แล้วสะเก็ดระเบิดก็ฝังอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ค่ะ คือ
เขาโดน
คุณหมอ
M666 17
M67 ค่ะ
อืม
ที่บริเวณที่โดนก็คือท้ายทอยก้านสมองก้านสมองเขาใช้คำว่าก้านสมองอะค่ะ
อืม
ก็เที่ยงคืนกว่าคุณหมอก็บอกว่า ไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้ก็ได้แต่รอเวลาให้พี่เขาค่อยๆ จากไปอะค่ะ
อืมตอนนั้นพี่เขาไม่รู้สึกตัวแล้ว
ไม่รู้แต่ว่า ก็คุณพ่อคุณแม่มาก็ปั๊มหัวใจขึ้นมาได้ครั้งหนึ่ง
อืม
ทุกคนก็สวดมนต์ให้เขาอะค่ะก็
ค่ะ
ปั๊มหัวใจขึ้นมาได้ครั้งหนึ่งเหมือนกับ จะขึ้นมาลามั้งพี่เขาก็น้ำตาไม่เคยเห็นเลยอะไม่เคยเห็นพี่น้ำตาไหลเลย
พี่เขาน้ำตาไหล
แต่พี่เขาน้ำตาไหลออกมาเป็นทางก็ยัง
โถ
เกิดมาไม่เคยเห็นน้ำตาไหลไม่เคยเห็นน้ำตาเขาไหลอะ
เขา รู้สึกนะคิดว่าเขารู้สึก นะ
ค่ะ
เขาเป็นห่วงคุณนิชา <laughs> นะ
ก็วันนั้นก็เลยต้องพยายามเข้มแข็งส่งพี่เขาให้ได้
อืม
ก็คือไม่ทันคิดถึงตัวเรารู้แต่ว่าต้องส่งพี่เขาไปให้ ในที่ที่ดีที่สุด
ทุกวันนี้อยู่ได้เพราะอะไรคะกำลังใจ
ก็ยังรู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยที่บอกว่ายังรู้สึกว่าเขาอยู่กับเราอาจจะหลอกตัวเองก็ได้ก็ยังพูดคุยกับเขาอยู่
อืม อืม เพราะว่าได้มีกำลังใจจากพี่ร่มเกล้ายังไม่ไปไหนยังอยู่ที่นี่
ตอนเขาอยู่เขาก็ให้ไว้ เขาให้ไว้เยอะเขาให้ไว้เต็ม
อืม
ต้องบอกเขาให้ไว้เต็ม
อืม
เหมือนกับจะรู้ว่า ต้องใช้จนเขาจะไม่อยู่นานเขาเลยให้ไว้ เต็ม
ให้กำลังใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
และอยากให้บ้านเมือง ดีขึ้นยังไงไหมพี่ร่มเกล้าเคย พูดถึงยังไงบ้างในช่วงที่ทำงาน
เขาเป็นคนที่ เสียสละความสุขตัวเองทำให้บ้านเมืองตลอดอย่างที่บอกไม่ค่อยได้เที่ยวค่ะ
อืมอืม
ไม่ได้เที่ยวเลยอยู่กับพี่เขาเนี่ยจะแบบ
ไม่เคยได้เที่ยว
ใช้คำว่าเดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่เขาชอบใช้คำว่าเดี๋ยวไปเมื่อไหร่ก็ได้
ไปทำหน้าที่ก่อน
เดี๋ยวไปเมื่อไหร่ก็ได้จะเที่ยวเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้
อืม อืม
จะอย่างนี้ตลอดเลย
งานมาก่อนเลย นะ
ค่ะ
เป็นตัวอย่าง
เพราะฉะนั้น เขาก็คือตั้งใจที่จะให้ บ้านเมืองสงบสุขตั้งใจที่จะให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าทรง
มีความสุข
มีความสุขนั่นก็คงเป็นสิ่งที่เขา
หวังที่สุด
เป้าหมายสูงสุดสำหรับเขาอะค่ะ
ค่ะ
เธอคือผู้สู้ผู้เสียสละ เธอคือสัจจะแห่งยุคสมัย เธอคือความรักความอาลัย เธอคือความภูมิใจของเพื่อนพ้อง เธอคือ ร่มเกล้าที่เรารัก เธอคือผู้พิทักษ์ผู้ปกป้อง เธอคือร่มนิรันดร์อันเรืองรอง เธอคือทหารของประชาชน
สอบสวนมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็ควรจะเปิดเผยความจริงให้ถึงที่สุด เพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับทุกฝ่าย และความปรองดองก็จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับเจาะข่าววงในสัปดาห์นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่เสาร์หน้านะคะ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ